สาวก AstaReal astaxanthin รีบหยิบกระปุกอาหารเสริมมาเช็คเลย เพราะตอนนี้กำลังเกิดดราม่าร้อนๆ เกี่ยวกับเรื่อง astaxanthin แบรนด์ไหนในไทยใส่ AstaReal จริงๆ แบรนด์ไหนแค่เอาโลโก้ของเขามาติด เดี๋ยวขึ้นชื่อแบรนด์ที่ใส่ AstaReal จริงๆ ไว้ให้ ต้องยอมรับว่าตอนนี้เรื่อง anti aging กำลังมาแรง สารต้านแก่ที่ออกฤทธิ์ได้ดี และมีประสิทธิภาพดีมากกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า ก็หนีไม่พ้นที่จะเป็น astaxanthin บริษัทที่ทำงานวิจัยเรื่องนี้มากที่สุด และสารสกัดมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับก็คือ AstaReal การจะใส่สัญลักษณ์โลโก้ของ AstaReal บนผลิตภัณฑ์ได้ เขามีข้อกำหนดว่าต้องใช้ของเขาจริง ๆ และโดสที่ใส่ในอาหารเสริมก็ต้องเป็นไปตามที่ recommend dose ทาง AstaReal เขาเลยหาวิธีช่วยผู้บริโภค ออกโปรแกรม Verireal ขึ้นมา ให้เราสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ แล้วเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์เลยว่าแบรนด์ไหนที่ใส่ AstaReal จริง ๆ จะได้ไม่สับสน แบรนด์ที่ขึ้นให้นี่นะคะ คือแบรนด์ที่ขึ้นบนเว็บไซต์แล้วว่าใส่ AstaReal จริง ๆ แล้วบางยี่ห้อที่ไม่ได้อยู่บนเว็บไซต์ในตอนนี้ แปลว่าไม่ได้ใส่สารสกัดของเขาจริง ๆ หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะการจะไปอยู่บนเว็บไซต์ได้ คุณจะต้องใช้สารสกัดของ AstaReal มากกว่า หนึ่ง ปีแล้ว ดังนั้นบางยี่ห้อก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นเรื่องขอขึ้นไปอยู่บนเว็บไซต์อยู่ ถ้าแบรนด์ไหนกำลังอยู่ในขั้นตอนนี้ก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ไว้ได้ โบจะได้ช่วยกระจายข่าวนะคะ เพราะยังเชื่อว่ายังมีผู้ประกอบการอีกหลาย ๆ คนที่ตั้งใจทำอาหารเสริมดีๆออกมา และอีกทางหนึ่งที่ผู้บริโภคอย่างเราจะทำได้ก็คือ ถ้าเราสนใจอยากกินยี่ห้อไหนจริง ๆ แล้วยังไม่มีขึ้นบนเว็บไซต์ ก็ขอเอกสารกับทางแบรนด์ไปเลยค่ะ ถ้าแบรนด์ไหนใส่ AstaReal จริง ๆ เขาต้องอยากโชว์เอกสารฉบับนี้อยู่แล้ว